ข่าวต่อไปนี้ดิฉันต้องสารภาพค่ะว่าดิฉัน ไม่เคยรู้จักเกม GTA V คุณโบ๊ทอธิบายหน่อยค่ะเกม GTA V คุณโบ๊ทเคยเล่นไหมมันเป็นเกมออนไลน์ใช่ไหมคะ
ครับ มันก็เป็นเกมดังมากๆเลยครับอันหนึ่งซึ่งมีมานานแล้วนะครับมีมาตั้งแต่
อ๋อ อืม
รุ่นเกมคอนโซลเก่าๆเนี่ยแล้วโทษทีฮะมีมาตั้งแต่แบบคอมพิวเตอร์อะไรเก่าๆก็คือมีมาโดยตลอดตัวเนี้ยชื่อ
อืม
Grand Theft Auto นะครับผมก็เคยเล่นบ้างเล็กน้อยนะฮะจริงๆไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเยอะแต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างดังแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับคือความโด่งดังของเขามาจากความรุนแรงคือเราเหมือนเป็นโจร
อืม อืม
แล้วก็ไปคอยขโมยรถคอยไปปล้นคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็เป็นความสนุกในอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับแต่เป็นเกมสำหรับผู้ใหญ่นะครับ
อ๋อดิฉันเคยได้ยินเคยอ่านข่าวว่าเกม GTA เนี่ยมันมีปัญหาแบบคนที่เล่นเกมแล้วเนี่ยหลงคิดว่าตัวเองอยู่ในชีวิตจริงแล้วก็ไปปล้นจริงๆใช่ไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายปีก่อนอ๋อเคยได้ยินข่าวแต่ไม่เคยเห็นอันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นในเกมเหรอใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แต่ว่าเหมือนจริงมากเลยนะอืม
อย่างนี้เป็นภาพ อันนี้เป็นภาพก่อนแล้วก็นี่ทางด้านขวาเนี่ยครับอันนี้จะเป็นภาพที่ จากในข่าวเนี่ยคือทาง Intel เนี่ยครับเขาเริ่มเอา AI เนี่ยครับมาใช้ในการทำให้ภาพมันดูสมจริงมากขึ้นครับพี่ตา
อืม โอ้โฮก็คือ Intel เนี่ยนะคะก็คือพยายามที่จะพัฒนาเกม GTA ให้มีความสมจริงมากขึ้น คนเล่นนี่คือเหมือนกับว่าอยู่บนท้องถนนจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับก็เมื่อกี้ถ้าเห็นจากรูปด้านขวาเนี่ยโอ้โหรูปนี่
อ๋อ
เหมือนจริงมากเลยนะฮะโอ้โหดูเนี่ย
เออ อ๋อ
เหมือนมากเลยครับ
ค่ะอ๋อนี่คือนครลอสแองเจลิสและแคลิฟอร์เนียตอนใต้นะคะ เป็นภาพที่Intel นั้นเขาพัฒนานะคะ ล่าสุดนะคะ โปรแกรมใหม่นี้เขาเรียกว่า Enhancing Photo Photo Realism Enhancement หรือการเพิ่มประสิทธิภาพให้ภาพที่ปรากฏมีความสมจริงยิ่งขึ้น พัฒนาโดย Intel ค่ะ โดยสเตฟาน อาร์ริกเตอร์ และฮัสซัน อาบู อัลไฮจา และวราดโคเทน นักวิจัยโปรเจกต์นี้ของ Intel นั้นนะคะนำตัวเกม GTA V มาผ่านกระบวนการประมวลผลของระบบ AI แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่สร้างความประหลาดใจแบบนี้ค่ะ ว่าภาพที่ผ่านการประมวลผลมีความสมจริงมาก ราวกับเรากำลังขับรถจริงๆ แล้วก็มองผ่านกระจกหน้ารถบนท้องถนนเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็การเคลื่อนไหวของรถเนี่ยผ่านเกม GTA V เนี่ยมีความลื่นไหลแล้วก็เหมือนจริงมาก มีการลดค่าของแสงลงไปเล็กน้อย แต่ก็สามารถแสดงแสงสะท้อนจากรถยนต์ที่สมจริงมากเลยคุณโบ๊ท
ครับ โอ้อันนี้นี่เหมือนจริงนะฮะแล้วก็
อืม
จริงๆทางนักวิจัยของ Intel นะครับก็กล่าวว่าการประมวลผลเนี่ยแสดงบางส่วนเนี่ยมาจากชุดข้อมูลที่นำไปใส่ให้ระบบประมวลผลแบบ Neural Network นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในเรื่องของการทำตัวMachine Learning ตัว AI นะครับก็โดยชุดข้อมูลนี้เราเรียกว่า
อืม
Cityscape Dataset นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่มาจากภาพถ่ายพื้นถนนนะครับแล้วก็ในประเทศเยอรมนีนะครับแม้ว่าภาพเนี่ยมันจะมืดลงไปบ้างนะครับแต่ว่าสามารถปรับปรุงภาพออกมาได้สมจริงก็เหมือนกับว่าเราเคยใช้ฟีเจอร์ตัว Street View บน Google Map นะครับคล้ายๆกันเลยภาพที่ออกมาใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วก็มีความลื่นไหลด้วยนะครับตอบสนองกับผู้ใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมเวลาเราเล่นเกมก็ยังลื่นอยู่นะครับโอ้โหนี่เทคโนโลยีนี่ดีมาก
อืม <chuckles>
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนักวิจัยเนี่ยนะครับยังผสานการทำงานของระบบประมวลผล AI เนี่ยเข้ากับ ข้อมูล Geometric จากเกม GTA นะครับที่เราเรียกว่า G-Buffer โดยตรงเลยแล้วก็ทำให้นำข้อมูลต่างๆทั้งระยะห่างระหว่างวัตถุ กับหน้ากล้องในวิดีโอเกมแล้วก็คุณภาพรายละเอียดของพวกพื้นผิวต่างๆในเกมเนี่ยนะครับเช่นพวกความมันวาวของพื้นผิวรถยนต์นะครับตรงนี้เนี่ยเอามาใช้ประมวลผลได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยออกมาแล้วเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าแม้ว่ายังไม่มีการพัฒนาตัววิดีโอเกม GTA เวอร์ชันที่ได้รับอัปเกรดตามเทคโนโลยีดังกล่าวที่เราพูดไปในอย่างเต็มตัวนะครับแต่ว่าทาง Intel บอกว่าจริงๆระบบนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ด้วย AI นะครับแล้วก็มาอัปเกรดวิดีโอเกมรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับหลายๆเกมเนี่ยที่มีความละเอียดต่ำรวมถึงตัวภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วก็รายการโทรทัศน์เนี่ยให้สามารถที่จะแสดงภาพได้สวยงามได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็ตรงนี้เนี่ยอันนี้เขาทดลองกันในแลบยังไม่ได้มีเกมที่ใช้เทคโนโลยีนี้ออกมาเล่นกันจริงๆแต่ว่า
อืม อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเราทำเทคโนโลยีนี้ได้สมบูรณ์มากขึ้นเนี่ยเขาก็คิดว่าจะเอามาใช้กับเกมอื่นๆที่เก่าๆเนี่ยนะครับมาทำให้ภาพสวยขึ้นได้แล้วก็ภาพยนตร์แล้วก็รายการโทรทัศน์เนี่ยก็สามารถใช้เทคโนโลยีใช้เทคนิคเดียวกันได้อีกด้วยครับ